เหมือนครบแล้วปะบาปทั้ง5โอ้โหและอันสุดท้ายนี่มันคืออะไรเรียกซาตานเหรอ What the hell สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับผม Broccoligamer วันนี้เราในเกม Loop of Hell หรือ Loop นรกเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งฮะที่เขานั้นต้องวนลูปในชีวิตที่สุดแสนจะลำบากและเขานั้นจะรอดจากลูปนรกนี้หรือไม่มาติดตามชมพร้อมกันเลยครับ Let's go ไป Loop of Hell ลูปนรก เอาละตัวเกมเปิดมาเราก็อยู่ที่ไหนวะเนี่ยนี่มัน นรกหรือเปล่าครับเอ๊ะ รอบข้างมีแต่คนตรึงไม้กางเขนหมดเลยแล้ววัด เราก็ถูกตรึงไม้กางเขนด้วยเลยเนี่ยโอ้ my god เราจะออกจากที่นี่ยังไงฮะกด space bar เพื่อต่อสู้ อุ๊ยทำไมเป็นเสียงหิวข้าว ฉันหิวเหลือเกินเอ๊ะ นี่เรา โผล่มาที่ไหนครับเนี่ยเอ๊ะ เหมือนน่าจะเป็น บ้านของเราหรือเปล่าแล้วเราท้องร้องไม่หยุดฉันหิวเหลือเกินรู้แล้วเว้ยแต่ขอสำรวจรอบๆกันสิเอ๊ะ นี่คือที่ไหนครับ What อุ้ยเอามือแปะกำแพงด้วยเฮ้ยนึกถึงเกมเกมนึงที่ผมเคยเล่นเลยฮะก็คือกราฟิกเดียวกันเลยนะแบบเอามือมาแปะกำแพงแบบนี้ต้องการอาหารรู้แล้วเว้ยโอเคไปหาของกินให้มันก่อนนะมันบ่นหิวอยู่นั่นแหละอ่ะเปิดประตู ตรงนี้ประตูไปไหน ห้องน้ำไม่น่ามีอาหาร เปิดประตู ฉันว่าฉันจะต้องกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันอร่อยรู้แล้วนี่ไงหาของกินนี่ไงแอปเปิลไหม กล้วยกินไม่ได้ฉันหิวเหลือเกินเอาแล้วจะกินอะไรล่ะทีนี้เฮ้ย ตัวละครเริ่มเดินไม่ไหวแล้ว <laughs> เดินช้าแล้วฮะเอาโอ้ฉันหิวนี่แกทำอะไรอยู่นะฮะฉันหิวเหลือเกินโอ้นี่ไงอาหารเต็มเลยกินดิแฮมเบอร์เกอร์ โอ้รู้สึกเหมือนว่าจะมี พิซซ่ามาส่งฉันไปกินพิซซ่าดีกว่า พิซซ่ามาส่งแล้วฉันต้องรีบเปิดประตูพิซซ่า พิซซ่า พิซซ่ามาแล้วขอพิซซ่าหน่อยพิซซ่า what ทำไมประตูเป็นสีขาว ไหนวะพิซซ่ามึงอะเอ๊ะ what เอ๊ะ แล้วเราก็ลงมาจากไม้กางเขนแล้วฮะ what หมายความว่ายังไงวะเนี่ยผมงงไปหมด เมื่อกี้เหมือนมันเป็นแบบ ตัวละครเราหิวจะจัดนะฮะจนลงไปคานกับพื้นแล้วนะไม่ได้กินข้าว <laughs> พอพิซซ่ามาส่งก็จะไปกินพิซซ่าอีก แต่ก็คานไปกินด้วยความหิวนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมจะสื่ออะไรมันดูเป็นเกมแอปแตกสุดๆนะฮะ แล้วตรงนี้ what the เป็นคนที่ถูกตอกเข้าไปในปากด้วยฮะเป็น อะไรมันงับอะไรอยู่อะ เอ๊ะเหมือนเป็นก้อนเหล็กหรืออะไรสักอย่างฮะอยู่ในปาก แล้วข้างล่างนี่ what มันมีคนก้มอยู่ฮะ ทุกคนต่าง เหมือนกับมองไปที่ผู้ชายคนนี้ เอ๊ะ ลองไปคุยดูแล้วกันนะ เอาบาปทั้งสี่มาให้ฉัน เอ๊ะ บาปทั้งสี่อย่างนั้นเหรอ น่าจะต้องตามหาบาปทั้งสี่ฮะ เริ่มจากคนนู้นก่อนเลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าคนอื่นมันไม่มีอะไรคาบเลยนะ มีแต่ไอคนนั้นอาจจะใช่ อาจจะเป็นเหล็กนะฮะ ที่ส่องสว่าง ลองดูแล้วกันนะ กดฟรี What ฉันต้องรีบหนีจากที่นี่ What the hell เดี๋ยว เรามาอยู่ในร่างของคนนี้เหรอ What ตอนแรกเราเป็นคนนี้นะที่อ้วนท้วมหิวข้าว แล้วเราก็มาสิงร่างคนนี้ที่เหมือนอมเหล็กไว้ในปาก อ่ะ ลองกดสู้ดูฮะ What มาโผล่ที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่มันในป่าไงเหรอทำไมมันมืดจังวะ แล้วข้างหน้านี่มันมีอะไรอะ เงินเหรอ อุ๊ย เงิน เงิน เฮ้ย เหมือนเรากินเงินเข้าไปเหรอ เอ๊ะ แล้วหรือว่าไอ้ที่มันคาบในปากมันไม่ใช่เหล็กแต่มันคือกองเงินเหรอ อ๋อ มันคาบกองเงินไว้ในปากอะตอนแรก <laughs> แล้วตอนนี้เรากำลัง ไล่กินเงินอยู่ เงิน เงินทั้งนั้นเลย ฉันต้องการเงิน โอเค ไล่เก็บเงินให้หมอนี่ฮะ น่าจะเป็นคนที่ชอบเงิน คนที่แล้วชอบกินอาหารฮะ คนนี้ชอบกินเงิน เอ๋เกมนี้มันจะสื่อเป็นนัยยะอะไรหรือเปล่า ต้องการเงินมากกว่านี้ ต้องการเงินมากกว่านี้ What ผมว่าน่าจะเป็นเกมแอปแตกที่สื่อนะฮะ ไปทางที่แบบว่า อีกคนนึงมันหิว ชอบกิน ชอบ ลิ้มรสชาติ ส่วนอีกคนนี้ชอบที่จะเก็บกินเงิน เก็บเงิน ชอบในการสะสมเงินนะฮะ What ต้องการเงิน ต้องการเงิน นี่เขาเก็บให้อยู่เนี่ย ผมเก็บมานานมากนะ เมื่อไหร่จะครบวะเนี่ย ต้องการเงินมากกว่านี้ เงิน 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 เก็บเงิน เก็บ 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 นี่เก็บ วิ่งไปเก็บไปเลยดีกว่า มันน่าจะมีตามทางเยอะแหละ นี่ฮะ ตรงนี้มีเงินเยอะ ต้องการเงินมากกว่านี้ เงิน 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 แล้วเงินมันไปอยู่ไหนไหนวะเนี่ย เงินมันไปอยู่ไหนไหนอยู่ในท้องแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันฮะ เงิน เงิน ต้องการเงินมากกว่านี้ ต้องเก็บเท่าไหร่ถึงจะพอครับ เอ๊ะ งง ไม่รู้อะเดินไปเรื่อยๆแล้วกัน ไปฮะ วิ่งไล่เก็บเงิน ต้องการเงิน วิ อย่าเอาเงินมากเกินไป What หมายความว่ายังไงวะ อย่าเอาเงินมากเกินไปเหรอ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องเดินไปทางอื่นเหรอ มันมีทางอื่นด้วยเหรอ ไม่รู้ว่าลองเดินเก็บเงินไปก่อน ต้องการเงินมากกว่านี้ โอ้ โอ้ตรงนี้มีสองทางฮะ ทางที่ไม่มีเงิน กับทางที่มีเงินมากมาย นะเราไปทางที่ไม่มีเงินแล้วกันนะ มันก็ยังมีอยู่แต่มันมีน้อยนะกว่าทางที่แล้ว ต้องการเงินมากกว่านี้ รู้แล้วเว้ย นี่ไงตรงนี้มีเงินเยอะ ตรงนี้ไม่มีเงินนะฮะ โอเค นั้นเราไปทางที่มีเงินน้อย ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ แต่ว่าไปตามที่ ตัวอักษรเมื่อกี้มันแนะนำขึ้นมาบนหน้าจอแล้วกันนะ <laughs> อาจจะไปทางที่ถูกต้อง ต้องการเงิน What เฮ้ยเหมือนจะมาถูกทางครับมีไฟนำทางอยู่ คืออะไรอะ What เป็นผู้ชายที่ดีดกีตาร์อยู่ฮะ ต้องการเงินมากกว่านี้ นี่คืออะไร จะขโมยเงินหรือโดเนทเงิน คุณจะเลือกเส้นทางไหน ผมว่าตัวละครเราต้องการเงินเยอะผมว่าขโมยเงินละกันนี่เป็นไงล่ะ <laughs> แล้วยังไงต่อ ผมขโมยเงินแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นไหม เดินต่อไปเรื่อยๆ โอ้เป็นประตูฮะ อ๋อแสดงว่าทำถูกเหรอหรือยังไง เปิดประตู ต้องการเงินเอา อย่า คุณไม่ต้องการเงินพวกนี้ วัดแสดงว่าเราต้องโดเนทเหรอโอ้โหเลือกเส้นทางผิดก็เลยต้องมาวนลูปใหม่ โอ้แล้วตัวละครเรามือแม่งเป็นเปรตแล้วมั้งเนี่ย ต้องการเงินว้าวเชี่ยอะไรวะ What the เมื่อกี้เพื่อนเห็นไหมฮะ เมื่อกี้มัน อะไรอะ ว้าว มันอ๋อเงินมันอ๋อเงินมันมากองอยู่ข้างหลังเราแบบนี้โอ้โหตกใจหมด ไอ้เชี่ยนึกว่าผีเงินเข้าสิง แกไม่ต้องการเงิน รู้แล้วเว้ยเดี๋ยวหาทางไปต่อก่อนเมื่อกี้ตกใจเงิน <laughs> เงินแม่งลอยบนหัวตกใจหมดนึกว่าผีเงินเข้าสิง โอเคต้องหาทางที่ถูกต้องนะไปทางที่ไม่มีเงินโอเคไป เหมือนเกมมันจะแอปแตกนะฮะบอกประมาณว่าเนี่ย คนแรกน่าจะเป็นบาปเพราะว่าชอบกิน ชอบในการ ดื่มด่ำกับอาหารนะฮะส่วนนี้น่าจะเป็นบาป เกี่ยวกับเงินเป็นคนที่ชอบเก็บเงินอมเงินอาจจะโกงเงินคนอื่นมาก็เลยเป็นบาปนะฮะ ผมว่าน่าจะใช่ โอเคเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกัน ต้องไปหาไอ้คนที่มัน เปิดหมวกเล่นกีตาร์นะฮะ เอาเงินไปให้มันนี่ไง ต้องการเงินมากกว่านี้ โอเคได้เวลาโดเนทเงินฮะ คนนี้คือใครไม่รู้อะโดเนทไปกด Y ผมให้เงินพี่ชายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่ชายต้อง ปล่อยผมไปได้แล้วนะครับ โอเค ไปฮะ บริจาคเงินเรียบร้อย ต้องไปต่อ ข้างหน้านี่ประตูเปิดแล้วจะวนลูปกลับมาที่เดิมไหม เป็นสีขาวแสดงว่าถูกต้อง แล้วเราก็ วาร์ปออกมาตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้คนนี้มันเดินตามเราด้วยเหรอเอ๊ะ มันเดินตามเราด้วยฮะ แล้วยังไงต่อ ไปคุยกับไอ้คนที่อยู่ข้างล่างต่อ ฉันต้องการของที่มันแวววับ เหมือนเดิมเลยฮะ เอ๊ะงั้นเราคุยกับใครดีอะ คนนี้ไหมหรือคนนู้นดีวะ ไปคนนี้แล้วกันไม่รู้จะคุยกับใครแล้วไป ฉันไม่อยากขี้เกียจอีกต่อไป What กดต่อสู้ แล้ว ก็เป็นเพลงสนุกสนุกขึ้นมาวัด เวลา 8 นาฬิกา กดปุ่มเพื่อเลื่อนเวลา วัด กดทำไม แล้วเป็น 8 โมงครึ่งอ๋อก็คือ <laughs> เราไม่ยอมตื่นฮะตั้งนาฬิกาเปลี่ยนไปเรื่อยโอ้ย 8 โมงครึ่งมันแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตื่นนอนต่อ 9 โมงเหรอเนี่ยโอ้ยสัก 10 โมงก็ได้เอ้าโถ่เอ้ยไป เลื่อนเวลาไปเรื่อยฮะเป็น 9 โมงครึ่ง อ่ะเลื่อนเวลาต่อ ไปกี่โมงแล้ววะเนี่ย เที่ยงครึ่งแล้ว <laughs> ไอ้ยมึงตื่นแล้วเที่ยงอะร้อนแล้วโอ้โหแดดขนาดนี้ 6 โมงเย็นโอ้โหมึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ ไปกี่โมงแล้วเนี่ย 5 ทุ่มมึงก็ยังไม่ตื่นอีกมึงนอนข้ามวันแล้วเดี๋ยวกินข้าวมึงไปพี่ชายโอ้โหนอนทั้งวันเลยแล้ววนกลับมาที่ 8 โมง เอ๊ะเราต้องกดไปอีกนานแค่ไหนครับ เอ๊ะหรือว่าต้องกดไปเรื่อยๆ ไม่รู้เหมือนกันเอาเมื่อไหร่จะตื่นวะเนี่ยมึง เฮ้ยตื่นได้แล้ว <laughs> ไม่ตื่นสักทีอะ เอ๊ะ อันนี้ผมกด มาหลายรอบมากเลยนะหรือว่าเราไม่ต้องกดวะ ผมว่า เราน่าจะไม่ต้องกดปะ เพราะว่ามันบอกว่าไม่อยากขี้เกียจอีกต่อไป งั้นถ้าเราเลือกที่จะไม่กด แล้วมันจะตื่นหรือเปล่านะฮะลองดูไหม พอวนกลับไปที่ 8 โมงเช้า เนี่ยลองไม่กดดูฮะ ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นสิ ใช่ฮะคือเรากดปุ่มอื่นที่ไม่ใช่ปุ่ม E นะฮะ มันก็จะตื่นขึ้นมาอ๋อ อย่างนี้นี่เองไม่งั้นเราก็จะวนลูปไปเรื่อยๆ แล้วข้างนอกนี่ เป็นที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ โอเค เปิดไฟ ออกมาจากที่นี่แล้ว what the ข้างหน้านี่มันอะไรวะเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยทำไมมีแต่นาฬิกาเต็มไปหมดเลย แสดงว่าไอ้คนนี้น่าจะหมายถึง เวลาที่ใช้เสียไปอย่างเปล่าประโยชน์หรือเปล่าฮะ และตรงนี้มันเหมือนมีประตูอยู่ข้างบน ต้องเดินขึ้นไปเหรอ เดินขึ้นไปยังไงอะกระโดด ไม่ได้ ให้เราจับเหรอเอ๊ะ อ๋อจับไปเรื่อยๆเหรอโอ้โหแม่ง โอเคฮะ ก็คือให้เราจับไปเรื่อยๆแบบนี้ โหจับไว้ดิ จับไว้ เอาแม่งขู่ยากว่ะโอเค <laughs> ต้องค่อยๆปีนขึ้นไปฮะ จับจับจับโอเค จับ โอเค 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 โอเคค่อยๆจับไปนะฮะกดคลิกซ้ายคลิกขวาโฮไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ถึงชั้นบนวะเนี่ยอย่าหล่นนะมึงไม่งั้น เริ่มใหม่ ไกลนะเว้ย อย่าเริ่มใหม่นะขอร้อง จะถึงแล้วนิดเดียว เออ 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 ทำไงขึ้นไปยังไงวะเนี่ย เปิดประตูโอเคไป โอ้หมดเวลาแล้วฮะในสุดก็ออกมาได้สักที โอเคผมว่าตัวเกมมันน่าจะแอบแตกและสื่อถึง ความอยากของมนุษย์นะฮะอยากที่จะกินอยากที่จะมีเงินและอยากที่จะใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองนะฮะนี่คือเหมือนบาปทั้ง3ของเกมนี้นะฮะแล้วต้องไปฟรีต่อมาเนี่ย หรือว่าไปคุยกับคนข้างล่างได้เลยลองไปคุยก่อนแล้วกันนะฮะ ว่าจะเป็นยังไง
เอาบาปทั้งสี่มาให้ฉัน
แต่มันก็เก็บอะไรไม่ได้แล้วนะฮะ เอ๊ะหรือว่าต้องไปกดอีกปุ่มหนึ่งอีกคนหนึ่งเหรอ ใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันฮะต้องไปปล่อยคนนี้ด้วยเปล่า ฟรี ลองดูฮะ ฉัน อยากเป็นคนที่ดีกว่าคนพวกนี้ What the hell แล้วมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เอ๊ะ เรามาโผล่ในห้องน้ำแล้วนี่คือตัวอะไรเหรอเนี่ยโอ้โหแม่ง <laughs> ชีเปลือยชัดๆแล้วยังไงต่อ ลูกอม ฉันชอบลูกอม แล้วไง กินลูกอมแล้วก็ชมตัวเอง โอ้โหดูกล้ามของฉันสิมันช่างสุดยอด What แล้วยังไง เปิดประตู What เอ๊ะ เรามาโผล่อีกที่หนึ่ง แล้วก็มีลูกอมอีกอันหนึ่ง กดโยนลูกอมไป หยิบแก้วขึ้นมา นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในการเป็นพนักงานของฉันเลย โอ้รูปร่างของฉันนี่มันสุดยอด เอ๊ะมันเหมือนเป็นบาปที่หลงตัวเองหรือเปล่าฮะแต่แก้วร่วงแล้วแล้วไงต่อ What มีค้อนอยู่ตรงนี้ฮะ ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นบาปเกี่ยวกับการหลงตัวเองฮะ การที่แบบคิดว่าตัวเองดีที่สุดอะไรอย่างนี้คิดว่าตัวเองดีเด่นประมาณนี้นะฮะ แล้วค้อนมาทำไม มาทุบกระจก What นี่คือ ผู้หญิงทุกคนต้องกลายเป็นของคุณขนาดนี้แล้วทุบกระจกแล้วไงต่อเอ๊ะ ไม่รู้เหมือนกันฮะเอ้าแล้วออกไปได้เลยเหรอแค่ทุบกระจกเนี่ยนะ เอ๊ะ แล้วเราก็ออกมา what งง อันนี้คือบาปทั้ง4แล้วนะฮะมี ตะกะนะฮะโลภมาก ใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองแล้วก็หลงตัวเองฮะนี่คือบาปทั้ง4เหรอ ผมว่าน่าจะใช่นะฮะนี่คือน่าจะเป็นการสื่อของเกมนี้เป็นบาปทั้ง4แล้วนี่คือบาปของใครครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ What ทำไมเรามายืนเรียงกัน คืออะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ยืนเรียงทำไม เหมือนครบแล้วปะบาปทั้ง5โอ้โหและอันสุดท้ายนี่มันคืออะไรเรียกซาตานเหรอ What the hell What อะไรวะเนี่ยเกมโดยโลโลซันโดดีเค What the hell งงไปหมดนะฮะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบาปนะฮะนี่ไง ถ้าคุณชอบเกมนี้ก็คอมเมนต์นะฮะแล้วก็ให้เรทด้วย ถ้าคุณต้องการเห็นบาปมากกว่านี้นะซินโอเคผมคิดว่า ตัวเกมน่าจะสื่อถึงบาปทั้ง4นะฮะมี ละโมบโลภมากนะฮะหิวเงิน โลกหลงตัวเองแล้วก็ เป็นโลกที่ ใช้เวลาอย่างสิ้นเปลืองนะฮะผมคิดว่านี่คือบาปทั้ง4ประการของต่างประเทศนะ คนไทยก็อาจจะมีนะฮะแบบว่า ความโลภรักโกรธหลงอะไรประมาณนี้นะอันนี้คือเป็นบาปของต่างชาตินะฮะ นี่คือนรกของเขาโอเคฮะสำหรับ Broccoligamer ขอตัวลาไปก่อนไปแล้วสวัสดีครับ